จากความเคลื่อนไหวของครม.นะคะมาดูการประชุมสนชกันบ้างนะคะโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติเตรียมประชุมรับรองมติของคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่เสนอให้เลื่อนพิจารณาสำนวนถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ค่ะนายแพทย์เจตศิรธรานนท์โฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือวิปสนชเปิดเผยว่าที่ประชุมมีมติเสนอให้เลื่อนการพิจารณากระบวนการถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในคดีละเลยไม่ยับยั้งความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวนัดแรกเพื่อกำหนดวันแถลงเปิดสำนวนคดีไปเป็นวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนจากเดิมที่มีการบรรจุระเบียบวาระในวันนี้เพื่อให้ความเป็นธรรมและถูกต้องตามข้อบังคับการประชุมสนช ที่ต้องส่งสำนวนเอกสารไปยังคู่ความไม่น้อยกว่า สิบห้า วันโดยระหว่างนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ได้สามารถยื่นเอกสารหลักฐานและพยานเพิ่มเติมมายังสนชได้โดยในวิปในวันนี้สนชก็จะแจ้งมติดังกล่าวต่อที่ประชุมใหญ่เพื่อขอการรับรองจากสมาชิกส่วนใหญ่ด้วยค่ะ